สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโนกำลังเดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์ ไปทำอะไรนะหรอ คือลูกค้าเนี่ยนะคะคุณแบงค์นะคะ ได้ทำเลมาแบบเร่งรีบนะคะ แล้วก็อยากจะขอรัดคิวนกขอคิวนกด่วนนะคะ นกไปช่วยดูทำเลให้นะคะอ่ะโอเค ลูกค้าขอก็จัดให้เลยค่ะ ก็กำลังจะเดินทางไปนครสวรรค์นะคะ ตอนนี้ซึ่งระหว่างทางก็เจออุบัติเหตุบนทางด่วนนะคะ ก็เลยทำให้ช้านิดนึงนะคะ แต่ก็โทรแจ้งคุณแบงค์เรียบร้อยแล้วคุณแบงค์บอกไม่เป็นไรไม่รีบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศว่าที่เจ้าของตำปากเปิดนครสวรรค์นะคะ ว่าทำเลจะสวยแซ่บแค่ไหนนะคะ ตามดูกันเลย จากที่มาดูที่ทำเลให้ลูกค้านะคะ traffic คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนเริ่มเยอะช่วงเย็นนะคะ แล้วก็ร้านส้มตำก็คือยังไม่มีเลยนะคะ ลูกค้าตั้งลำจะซื้อแฟรนไชส์ของตำปากเปิดตั้งแต่เมษาเลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาดูที่มาดูทำเล ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้องสาวนะคะ น้องตะขาบนะคะกำลังเจรจาเรื่องต่อรองเรื่องค่าเช่ากับลูกค้าให้ลูกค้าอยู่นะคะ ถือว่าทำเลดีมากๆเลยค่ะ ทำเลที่ไหนที่ลูกค้ามีกำลังซื้อนะคะ ดูได้จากตู้ ATM เลยนะคะ ที่ไหนมีตู้ ATM ทุกธนาคารหรือจังหวัดไหนมีธนาคารเยอะนะคะ มีเกือบทุกธนาคารแสดงว่าจังหวัดนั้นนะคะ เศรษฐกิจดีเงินไหลเวียนดีหมุนเวียนดี คนมีกำลังซื้อนะคะ อันนี้เชียร์ให้ลูกค้าลงพื้นที่นี้เลยนะคะ